p r e s c a l e p m a n c e ไปก่อนดครับผมก็เป็นเป็นเป็นตัวโปรแกรมที่ช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนหรือว่าเติมเต็มเรื่องริ้วรอยเป็นความหย่อนคล้อยที่มันผ่านไปตามไ้ซึ่งเราเองก็เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองใช่แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนช่วงช่วงที่ผ่านมางานหลักๆเนี่ยเหมือนเราไปแฟชั่นวีคเยอะทำงานถ่ายแบบเยอะครับเหมือน การดูแลตัวเองมันเลยสำคัญนะเพราะเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยบางทีผิวมันเห็นชัดมากมากเลยว่าสภาพผิวเป็นยังไงความยาหย่อนร้อยหรือริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับมอะไรอย่างมีเคล็ดลับไหมสำรับรูทีนของเราต้องต้อง,องส,เเสเต็ปไหนบ้างสเต็ปไหนบ้างเหรอผมว่า,าหลักๆคล้ายกับทุกคนนี่แหละาทานอาหารให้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 ดีครับผม ไม่ไม่ใช่ไม่คลายหรอกเขาอาหารได้ดีบผมออกกำลังกายสม่ำเสมออันนี้ปกติมากๆเลยนะไม่มีอย่างนอนให้เพียงพอ8ชั่วโมงนอนบ้างได้ได้ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็บางทีก็ต้องแวะเวียนนะครับไปหาคลินิกบ้างไปพบแพทย์บ้างครับผมไปหาคุณหมอสําคัญนาะงสำคัญสําคัญเพราะว่าพอแน่นอนว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเหมือนเหมือนบางทีคอลลาเจนหรือว่าริบบิหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันถูกเสียหายไป ผ่านตามวัยเราต้องให้คุณหมอเนี่ยช่วยเพิ่มเติม <ừ> หรือว่าซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้ครับทีส่สำคัญเราไม่มีเหมือนมิวเนี่ยมมีคนช่วยทาทครี <laughs> ม <laughs> มีคนช่วยทาครีมใครคีดเง็นนะมีมีคนช่วยทาครีมไงประเด็นเป็นคนซพพอร์ตทางใจนะครับ oh. ภายในสู่ภายนอก <laughs> อออล่าสดุดอ <laughs> ไปแฟนมิ ก็แฮปปี้มากๆเลยคิดว่าก็ไปมาโูหลายรอบมากๆแล้วแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ยังซัพพอร์ตยางเต็มที่มากๆครับแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นช่วงเดือนที่ไปญี่ปุ่นทีเหมือนกันเพราะว่าพอไปไฟมิสเสร็จปุ๊บกลับมาไทยประมาณยังไม่ถึงวีแล้วก็กลับไปอีกครับก็ไปโปรโมทให้เมืองอิบารากิเพราะว่าทางญี่ปุ่นก็ก็ก็รู้แหละว่าคนไทยอ่ะชอบมากๆชอบไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากๆครับบางบางทีเหมือน เขาอยากโชว์ว่ามีอีกหลายเมืองนะที่อย่างหน้าที่โมมาซึ่งอย่างเช่นอิบารากิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองนั้นก็คือห่างจากโตเกียวแค่ชั่วโมงเดียวเองครับก็มีหลายๆที่ท่องเที่ยวที่สามารถแบบะเวิ่งกันไปได้ก็เข้าไปดูไอจีได้เลยก็คอยโปรโมทอยู่เรื่อยๆว่ามีที่ไหนบ้างขอบคุณครับพูดไปแล้วก็เหมือนไปไปชวนแฟนญี่ปุ่นมางั้นแต่ก็ก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับคิดว่าประมาณคงช่วงปีหน้าแหละ นี่เห็นดาวิกาก็ใกล้แล้วเขาไปปีคุณค่ะผมปีหน้าไปปีหน้าเขาไปปีเขาไปปีนีเใช่ไหมเราทันเขาไหมไม่ทันอยู่เลยปปีหน้าไปปีหน้าเออคุยกันเลยนะังาปรึกษาใช่ไหมครับปรึกษาปรึกษากันเองใช่ไหมครับก็ก็อย่างพี่เคยเล่าให้ฟังหลายๆรอบแล้วครับก็คือคิดว่าอยากทำบ้านก่อนตอนนี้ก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องบ้านเหมือนกัน ว่าว่างๆก็มานั่งดูบ้านดูแบบบ้านกันครับแล้วก็ค่อยเป็นงานแต่งทีหลังครับดูมันเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาสิมันเป็นแบบว่ามันตัใจหลักก่อนที่จะแบบแต่งงานเลยก็ก็คิดว่าคิดว่าเป็นเป็นเป็นพ r วอที่เราให้ความสําคัญมากมากกว่าแล้วกันครับเ,เพราะว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยก็เหมือนแต่ละคนก็มีคอนโดมีบ้านของอาทางพ่อแม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอายากมีบ้านของตัวเองที่เป็นเป็นสเปซที่สามารถอยู่ กัน2คนอย่างแฮปปี้ก็เลยรู้สึกว่าอะงั้นเรามาเริ่มสร้างบ้านที่แฮปปี้ทั้งสองฝ่ายก่อนดีกว่าครับแล้วฟังก์ชันต่างๆมันมันพออะไรบ้างหรับฟังก์ชันต่างๆคิดว่าอันนี้แน่นอนว่าทั้งสองคนน่ะรักการทํางานก็อาจจะก็จะมีพาที่เป็นห้องทํางานหรือแบบสตูดิโอบางอย่างที่สามารถใส่เข้ามาในบ้านได้อะไรอย่างครับเพราะว่าอันนี้แน่นอนว่าตอนนี้เรา ต้องทำคอนเทนต์เยอะเนอะบางทีถ้ามีอยู่ในบ้านเลยก็สะดวกเหมือนกันครับไม่ออกไปไหนเลยจริงอยู่ในตรงนั้นเลยเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของความคิดแล้วก็แบบทใช่ใช่ครับก็ก็ก็ช่วยกันหมดเลยแล้วก็อีกอันนึงก็รู้สึกว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีมีมีเพื่อนที่ชอบแฮงเอาท์บางทีก็อาจจะมีโซนที่ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาบ้านได้มาแฮงเอาท์กันแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีบ้านก็เป็นชื่อสองคนใช่เป็นชื่อสองคนแน่นอน เสียวเหมือนกันก็ก็ก็คิดว่าถ้าบานปลายก็เป็นสเต็ปเพิ่มแล้วกันครับว่าเป็นชั้นเพิ่มเอาวางกี่สิบชั้นเลยหรอหรือกี่สิบล้านบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์เลยวางไว้ถึงมไม่ถึงไม่ถึงก็ประมาณหลักหลักหลักสิบนี่แหละครับเก้าสิบเก้าอีกหนึ่งถึงร้อยนี่แหละ แต่ก็คู่วอการ่านปายมากใช่ไหมก็เสียวๆเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าเราสร้างบ้านทั้งทีก็คิดว่าเต็มที่กับมันเลยก็ดีเหมือนกันมันเริ่มหรือยังหล่ะตอนนี้แบบอตอนนี้แบบเหรอก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนตอนแรกมีแค่ที่จอดรถตอนนี้เริ่มมีอย่างอื่นแล้ว ออ๋จักลงรถแล้วจักลงรถแล้วเริ่มมีอย่างอื่นก็แต่อย่างมีอย่างมียิมด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งสองคนก็ชอบออกกำลังกายไม่ไปไหนบ้านไม่ไปไหนแล้วสระว่ายน้ำต้องมีนะโอ้ยสระว่ายน้ำดูแลยากนะสระว่ายน้ำอ้าวคุณชอบถอดเราไปถอดที่อื่นหลังกันเลยไว้ต้องไปเที่ยวเออแต่ว่า ็เป็นรูปเป็นร้างคือเป็นรูปเป็นร้างมากขึ้นครับผมก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นไอ้เพื่อนไปปลายปีนี้เราก็แบบปลายปีหน้าไอ้เราชิวๆเราไม่รีเราไม่รีสร้างบ้านก่อนดีกว่ามันมีที่ไม่ลงตัวลองไปกับทางตรงหรือเปลาเออเวลาไม่มีไม่มีเลยครับคือคือคิดว่าความไม่ลงตัวตอนเนี้ยน่าจะเป็นหมอดูยังไม่ได้ดูหมอเลยคือคือบางทีมันต้องดูเลิกก่อนเลยแบบดูเลิกในการแต่งอะไรก็ยังไม่ได้แบบไปปรึกษาหมอดูจริงจังเลยเอามามาเลยนี่มามาเนี่ยมามา มามาก็คือเสียนะครับไปเดินดูไปม,มามาเดินดูใช่ <laughs> ไปเดินดูที่เออเพราะว่าเหมือนสมการคู่อะไปดูเจอพี่เต๋อกับพี่ใหม่มาอันนั้นเขาแบบว่าพี่ใหม่นาทับแน่นอนนำทับแน่นอนบ้านเราเป็นยังไงบ้างบ้านนี้ช่วยๆกันครับ<อ>รช่วยๆกันแบบแชร์ๆกันก็เลยรู้สึกว่าเหมือน บางบางทีมันจะขยับได้เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องมานั่งทําด้วยกันอะไรมันถึงจะค่อยๆขยับเพราะว่าไม่งั้นก็ต่างฝ่ายก็ต่างทํางานตัวเองเคยเห็นพี่ใหม่พี่เต๋อโอ้ยนี่ก็ใช่ไหมเขาแบบไฟกันมันเป็นอย่างนั้นไหมบ้านเราสงสารพี่เต๋อเลยแซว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 ไม่ต้องแซวเขาเพิ่งบอกเขาเพิ่งออกตัวกันแรงอยู่ตอนนั้นแหละครับทุกคนแต่บ้านเราก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปชิวๆครับแสดงว่าไม่มีการกลัวไม่มีการที่ ไม่ไม่ชิวๆเลยชิวๆก็ก็ไปด้วยกันนั่หละคอนเทนท์ที่ทำล่าสุดในติดต่อไปมันมันมันเป็นอะไรอันนั้นความความตลกคือผมอะนอนเล่นเกมกะกะเอกี้ตั้งก็คืนชอบเล่นเกมนอนเล่นเกมอยู่แล้วยอยู่ยขเขาก็วุ่นวายขึ้นมาว่า แปดวีแล้วทำไมไม่มองนี่บอกมองทำไมแปดวีอะไรแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งไปอ่านเจอมาบอกว่าคนรักกันเนี่ยถ้าเราถ้าคนรักกันถ้าเราจ้องอีกคนนึงอ่ะแปดวีอีกคนนึงก็ต้องหันมาภายในแปดวีนี่บอกให้ขอเพิ่มได้ไหมขอเพิ่มเวลาได้ไหมบางทีเราโฟกัสเล่นเกมอยู่ไงเออก็ก็ดูเป็นคอนเทนต์น่ารักดีเลยมาทำเล่นคนแฟนหลายคนบอกว่าชอบคอมวีนี้คอมวีนี้งงมากเลยอะไรเงี้ยก็ ก็น่ารักดีครับตอนเขาเล่าให้ฟังก็ตลกดีแสดงว่าเป็นแค่คอนเทนต์หรือมีมีมีอยู่อย่างนี้ในชีวิตจริงบ้างโอ้คืนนั้นนะคืนนั้นหันไปไหนไม่ได้เลยต้องคอยหันมองตลอดจ้องอยู่อจริงเล่นเกมมองเกมแลกวก็หันไปมองปวดคอฟิหวาดระแวงไปเลยฟิหวาดระแวกก็น่ารักดีครับเออเพราะคุณแฟนเขาไม่เคยเห็นไง นางวีไหนเลยดีได้ใช่ใช่ก็เลยเออคอนเทนเนอร์มันแบบพอพอเล่นจริงแล้วมันน่ารักดีเลยเอามาลองเล่นในติ๊กต็อกดูก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์นะคอนนเทต์คอนเทนต์แต่ก็จริงด้วยแหละที่ต้องหันไปมองตลอดเออพอเราดูไซส์ของเราหลังกันจีนกันจีแต่ตอนนี้ขอขยายเวลาอยู่ตอนตอนนี้บอกว่าถ้าถ้าใกล้8วีแล้วยังไม่หันมือขยุบบวกมือให้ด้วยบุกมือให้ด้วยบุกมือให้ด้วยก็เล่นเกมอยู่ก็เล่นเกมอยู่เออ โอเคโอเคโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ